สาธุทุกท่านวันนี้ก็ได้มาสวดพระอภิธรรม
ส่วนการถวายกันเทศก็ติดต่อตรงนั้นได้
ในงานฌาปนกิจศพ
ทำบุญกันไปเรื่อยๆช่วงนี้
พระพระอธิการเทพ
นะ วันนี้มีโฆษกอยู่สามท่านสามรูปด้วยกัน
เจ้าวาดวัดคลองสุดนะก็
อาทิเช่นหลวงพ่อพระครูสุวรรณอุทัยเดช
พาทุกท่านเนาะ
รองเจ้าวาดวัดปรือใหญ่
มา ดูการประดับเมรุ
นะ แล้วก็ ท่านพระมหาวราวุฒาวโรเลขานุการรองเจ้าหน้าอำเภอขุขันธ์
ในการประกอบฌาปนกิจศพของหลวงพ่อ
แล้วก็ หลวงพี่ตีที่ถือไม้อยู่ขณะนี้ หลวงพี่ตีนะให้เรียกว่าหลวงพี่ถ้าใครเรียกหลวงหลวงพ่อนี่ปรับห้าร้อย <laughs> ถ้าเรียกหลวงพ่อจะปรับห้าร้อย ก็บอกว่าถ้าโฆษกโฆษกสองรูปสามรูปมีบุญรู้บุญธรรม
ก็เมรุประดับไฟ
อ้าวถ้าสองรูปขึ้นไปแสดงว่า
สวยงาม เมรุก็คือจำลองมาจาก
เสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้
เขาพระสุเม
ถ้าสามรูปก็เสือสามตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้
รุ ในพุทธประวัติเนาะ
ใครบอกว่าเสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้ทำไมเสือสิบเอ็ดตัวยังอยู่ในซองเดียวกันได้
ก็ จะ เป็นการ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเสือกี่ตัวก็อยู่กันได้ถ้าเสือมีความสามัคคีกัน
ยกยอเกียรติคุณกับพระอธิการเทพพนังกโร
วันนี้ทุกท่านมีความสามัคคีไง
เจ้าวาด ที่มรณภาพ
มาด้วยความสามัคคีท่านจะใส่เสื้อสีดำสีขาวสีเหลืองสีแดงทั้งหมดเป็นสีมัคคาและก็สามัคคีรักกันเหมือนพี่ดีกันเหมือนน้องปรองดองกันเหมือนญาติเป็นลูกหลานกันอย่าทะเลาะกัน หลวงพ่อจะได้มีความสุขนะหลวงพ่อก็ตายตาหลับแต่มีประเภทหนึ่งเราทำดียังไงเขาก็นอนตายตาไม่หลับเพราะว่าโยมชอบถวายกาแฟให้หลวงพ่อ
ก็ ญาติโยมที่มานะก็จะเป็นลูกเป็นหลานลูกศิษย์ลูกหามาก็จะมีการบูชาพระไตรเพื่อพระ
ตาค้าง
ได้
ถ้าก่อนอาตมาตายอย่ามาถวายกาแฟนะเดี๋ยวนอนตายตาไม่หลับตาค้าง
บังสุกุล
พูดเองก็ขำเองเนาะถวายการต้อนรับครูบาอาจารย์ท่านพระอาจารย์พระครูประหลัดณัฐวุฒินะพระธรรมทูตฝ่ายปฏิบัติการอำเภอขุขันธ์ครับเจ้าวาดวัดนั่นแหละนะครับจำกันได้วัดที่ดีที่สุด
มีการบูชาดอกไม้ทูป สาธุครับ
สาธุ วัดสะเหลาอ๋อวัดเสลานาก๊อกก็คือวัดสะเหลานาก๊อกนั่นเอง
นะครับ
นะพระครูสุนทรวีระวงศ์ท่านมาจากวัดศรีบุญเรืองกรุงเทพมหานครพร้อมกับญาติโยมขอต้อนรับ
สาธุ
มีที่พักที่นอนหรือยัง
ก็บริเวณก่อน
ถ้ายังไม่มีขอเชิญนะรีสอร์ทที่ดีที่สุดในเสียงไมค์ลดลงอีกหน่อยนะเอ่อคนที่ได้ทำบุญวันนี้จะโชคดีมั่งมีสีสุข
เราจะทำบูชาพระไตรในงาน ประดับศาลานะ
แล้วยิ่งทำมาก
มันก็เกิด ก็มาเป็นจังหวัดเกิดสร้างเสนาสนะสถาน
ทำให้มาก บุญมันจะสะสมอย่างนี้คุณโยม
ที่เกิดขึ้นมากมาย
ทำมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย มันจะสะสมไปนานติดตามไปทุกภพทุกชาติจนกระทั่งว่า
นี่ก็ฝ่ายบัญชีนะ
บุญจะเป็นเงาเฝ้าตามติด
ก็รับสายทานศรัทธาญาติโยมที่
บุญจะ เป็นมิตร
มาร่วมบริจาค
เอ่ออะไรทุกที่
มาร่วมเป็นเจ้าภาพในการฟังพระสวดธรรมในค่ำคืนนี้ตลอดถึงการทำหน้ากากก็จะมี
คอยช่วยเหลือเอื้ออารีหากราคีพ้นโพยภัย บุญพิทักษ์บุญรักษาบุญจะนำพาให้สุขใสแม่นชีพรับจับล่วงไปบุญส่งให้ถึงสุขาวดีใช่ไหม
คณะ กรรมการดูแลอยู่นะครับภายในบริเวณ ของงาน
มีบุญแล้วทีนี้ต่อไปก็จะมากด้วยบารมี
ทุกท่าน
คนมีบุญมักจะมีบารมีใส่เนี่ย
นี่ก็ญาติโยมกำลังทยอยมา
พอท่านไปลงสมัครอะไรสักอย่างเนี่ยคนก็จะสนใจนักบุญก่อนเป็นพิเศษถ้าไปขายข้าวขายของเรารู้จักคนในหมู่บ้านมันจะขายดี
กันเยอะแยะมากมาย ก็
เนี่ยเพราะว่าอานิสงส์บางอย่างของบุญ
ท่านมาดูมาชม ก่อนที่จะมีพิธีการสวดพระธรรมในค่ำคืนนี้
เออ คนมีบุญเนี่ย อีกหน่อยจะมากด้วยบารมี
นะก็
สั่งสมบารมีให้เยอะไว้
ลูกศิษย์ลูกหาลูกหลานชาวบ้านก็มาฟังพระสวดธรรมกันเยอะ
วันนี้มาบูชาผ้าไตรก็ได้หนึ่งไตรได้บารมีเพิ่ม
ทุกท่าน
ทีนี้ถ้าญาติโยมท่านทั้งหลายมากด้วยบารมี
ก็กำลังทยอยมา กันมากมายทีเดียวนะสำหรับอาสาธุ
จะทำอะไรก็สำเร็จนะ ทุกท่านว่าไหม
<laughs> ญาติโยม
อ่าใช่ไหมหลวงพ่อพระครูสุวรรณคนมีบารมีมากทำอะไรก็สำเร็จอย่างหลวงพ่อพระครูสุวรรณท่านชี้นกเป็นนก
สวมหน้ากากด้วย
ชี้ไม้เป็นไม้ชี้ฟ้าเป็นพริกพริกชี้ฟ้าเพราะฉะนั้นแล้วเผ็ดน่าดูเลย <laughs> สาธุ
สาธุจ้า
เออ
วันนี้ฝ่ายคัดกรอง
อนุโมทนาต้อนรับนะสายทานมาอีกแล้วตรงนั้นศรัทธาเรียนเชิญจะเดิน
<laughs> ฝ่ายคัดกรองเนาะ
อ่อนเดินมาทางนี้
อันนี้ก็มีการ
นะ เดี๋ยวจะเรียกคาถา
เจลล้างมือสวมหน้ากากเพราะว่ายุคยุคโควิดนะ
สมัยก่อนเขาเอานางกวักมานั่งกวักสมัยนี้กุมารทองก็ยังกวัก
ทำอะไรต้องมีความระมัดระวังนะ
แต่ถ้าไปเมืองจีนเมืองจีนมันเป็นก้าวที่สำคัญ
ในการอาจารย์มหาสมศักดิ์โอ้ลืมกด
สำคัญที่สุดคือก้าวแรก เพราะเป็นก้าวที่สามารถพลิกชีวิตได้เลยนะก้าวแรกจะก้าวเข้าประตูหรือจะก้าวลงคูลงคลองลงทุ่งนา
Nak kena.
เมื่อเจ้าขึ้นหน่อยเหรอ
ถ้างึกงึกงักงักจังสี
Tabong.
ตะบง
มันต้องถอน
Tadi ni.
มันก็จะเซซัดโซเซ
เออ อันนี้ชี้เจียสงัดเลย
ลงคลอง
Bo.
นำมาดอมันเลย
ลงคูซะก่อนก้าวเข้าวัด
Kalau no pung,
<laughs> เข้าวัดไม่ทัน
kalau mung modal main.
นะ
หลง อ่า เพราะฉะนั้นก้าวแรกก็จะสำคัญส่วนก้าวสองนั้นจะเป็นสิบแปด เก้าหนึ่งสอง
อ่า
เก้าสองสิบแปดเก้าสามยี่สิบเอ็ด
อ่าอย่าโยมโจต่อเด้อ สาธุ
ต้อนรับคุณแม่ชุดขาวอนุโมทนาสมาชิกใหม่สุภาพสตรีใจบุญนางฟ้าทางนั้น
สาธุนำมางาน
อนุโมทนาสา ธุคุณแม่ผ้าไตรอยู่ทางนี้จ้ะ
บุญชาปนกิจศพ หลวงพ่อเทพพานังกโร
สาธุ โอมนะอิมังวังเวงถ้าแม่ไม่เดินมาเองเดี๋ยวหลวงพี่ไปจูงมือมานะ
อดีตเจ้าวัดวัด คลองสุดท่านได้มรณภาพ
เออมาเลยบูชาขึ้นไปทอดถวายข้างบนสรีระหลวงพ่อ
คณะสงฆ์และญาติโยมได้ตั้งสวดบำเพ็ญกุศล หลายวันเนาะ
ให้พรให้วาสนาให้บารมี
เนาะ
ให้ทุกท่านโชคดีมั่งมีตลอดไป
ญาติโยมก็กำลังทยอย
วันนี้เดินเข้ามาถือว่าท่านได้มีความประสบความสำเร็จในชีวิตไหนใครโดนสะกิดมางานศพบ้าง
โอ้สาธุนี่ก็ฝ่ายพระสงฆ์ ก็หลวงพ่อหลวงตา
มีไหม <laughs> ถ้าเพื่อนสะกิดมางานศพแสดงว่า
ก็มาฉลองศรัทธาญาติโยมให้กำลังใจญาติโยมเจ้าภาพ
เป็นก้าวแรกของความสำเร็จในชีวิตนะ
อ่าก็มา
ดังหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าจัตตาริจากการนิปฏิรูปเทสวาโสสัพพุริสุปโยอัตสัมมาปณิธิความสำเร็จของมนุษย์จะต้องมีล้อจากสี่ล้อทำดุจล้อรถเหมือนล้อรถทั้งสี่
อันนี้ก็ฝ่ายต้อนรับก็มีน้ำชากาแฟบริการพระ
ถ้ามีเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรสะกิดท่านมาวัดเนี่ยโอ้โหได้บุญมากเลยนะรู้ไหม ได้บุญมาก
ญาติโยมที่มาร่วมงานก็กำลัง
มีเพื่อนดีไง เขาบอกว่าเพื่อนดีนี่ แม้จะมีน้อยก็ดีอ่ะมีเพื่อนดี เพื่อนกินนี่หาง่าย
เตรียมมาเยอะเลย
เพื่อนตาย เพื่อนหายนะ เขาบอกเพื่อนกินหาง่ายเพื่อนตายหายากแต่ที่ยากกว่าคือเพื่อนหาย
ตอนนี้ก็ชุดเครื่องเสียง
ประกาศหากันอยู่เนี่ย
บริการให้กับ
หายไปใส่เหรอพาไปงานวัด
ส่วนเสียง ให้ได้ยินทั่วไป
หายไปใส่ไปอยู่โรงทาน
ภายในบริเวณงาน
เมื่ออื่นได้โรงทานใครยังไม่ได้เป็นเจ้าภาพโรงทาน
ที่เครื่องเสียง
เชิญเชิญเจริญศรัทธาเดินไปแจ้งความประสงค์ไว้ได้
ก็ประดับไฟอะไรอย่าง
อนุโมทนาผ้าไตรอีกหนึ่งไตร จากท่านครูบาควรต่อการทำบุญก่อน
พระเครื่องมาดูครับ
คุณแม่ อนุโมทนา
พระคุณเจ้ามาเถระก็กำลังมาเพื่อจะออกสถานีโยมการสวดพระธรรม
คูณทำบุญต้องคูณ อย่าไปคูณแต่หวย เลขที่ออก
ก่อนสวดพระธรรมก็มีการฟังเทศน์
ก็ยังบ่ออกคือเก่า นะเพราะว่าวาสนา
นี่ก็ส่วนของ
ยังมีคนถูก
เจ้าคณะตำบลนะครับหลวงพ่อพระครู
ใช่ไหมมันอยู่ที่วาสนา
แรง
ไม่ได้อยู่เพื่ออะไร
อันนี้ก็ส่วนของโต๊ะหมู่
มี มี คนหลงทางเข้าวัดคนหนึ่งเป็นวัยรุ่น
ที่ประดิษฐานพระปฏิมากรพระพุทธรูป
เดินเข้าไปพบถามหลวงพ่อเจ้าว่า
สงฆ์ เพื่อประกอบพิธีในการเจริญ
ท่านที่โดนคืออาจารย์คึกฤทธิ์นี่แหละโดนถาม
ในการสวดพิธรรมใน
ท่านเป็นใคร
ประกอบพิธีต่างๆครับ
ท่านบวชทำไม บวชเพื่ออะไรโอ้โหโดนคำถามที่เจ็บปวดมาก แต่วันนี้เราลองถามตัวเองว่าเรามาที่นี่เพื่ออะไร
นี่ก็ญาติโยมเฒ่าแก่ก็เตรียมพลู
ท่านอาจารย์คึกฤทธิ์ก็บอกว่า อ้าว คำถามนี้ง่ายเนาะไปลองถามโยมกลับดูสิ
เอาไว้ถวายพระ รับแขก
โยมมาวัดทำไม
พ่อแม่พี่น้องที่มาร่วมงานก็เตรียมมาพลูบุรี
เพื่ออะไร เป็นคำถามง่ายๆแต่มันตอบยากเป็นเหตุไหม
เป็นประเพณีวัฒนธรรม
บวชทำไมบวชเพื่ออะไรท่านอาจารย์คึกฤทธิ์บอกพระพุทธเจ้าตรัสว่าให้ภิกษุตอบอย่างนี้
ที่นี่เนาะ
ต่อไปถ้าใครถามภิกษุว่าหลวงพี่บวชเพื่ออะไร
<laughs> อันนี้ก็
พระพุทธเจ้าตรัสให้ตอบอย่างนี้นะ
ทายทาน
บวชเพื่อรอบรู้ทุกข์คำว่ารอบรู้
ที่ได้รับการบริจาค จากบริการ
มาจากคำว่าปริญญาปริแปลว่ารอบรู้ปริ
ญาติโยมนะก็เป็นทายทานผูกหมอนขนมถวายพระ
ให้เราจบปริญญาแห่งความทุกข์รอบรู้ความทุกข์
เป็นทายทาน สำหรับพระภิกษุสงฆ์
จบบัณฑิตจบมหาบัณฑิตจบดุษฎีดุษฎีบัณฑิตด้วยการรู้ทุกข์นั่นแหละอนุโมทนาสาธุถวายการต้อนรับครูบาอาจารย์ท่าน
ที่มาร่วมงาน อันนี้คือแรงบุญแรงศรัทธาของญาติโยมที่ ร่วมบริจาคกันเนาะ
ท่าน
ญาติโยมก็เตรียมมาพลูบุรี
อ่าท่าน ท่านพระอาจารย์ประหลัดนนสุขสุชีโวเจ้าคณะตำบลห้วยเหนือตำบลนั่นแหละหัวเสือใช่ อ่ะคุณโยมท่านใดยังไม่ทำบุญดีเรียนเชิญเจริญศรัทธาเอาทุก
<laughs> อันนี้เข้ามาดูเบื้องหลังของงาน เบื้ <laughs> องหลังของงาน การเตรียมอาหาร เลี้ยงผู้มาทำทำบุญเนาะ ก็จะมีแผนกครัว เตรียมอาหารการกินไว้ต้อนรับแล้วก็บริการพ่อพี่น้องที่มาร่วมทำบุญก็ เตรียมอาหารอย่างสุดฝีมือ สาธุ <laughs> สาธุเนาะโยมเนาะ <laughs> เรากำลังช่วยกันอย่างขมักเขม้นเตรียมข้าวปลาอาหาร อาหารการกินอย่างมากมาย ก็เตรียมเนาะว่าการทำบุญก็ต้อง ช่วยกันอย่างครบวงจรทางแผนกครัวแผนก ต้อนรับพระเตรียมงานต่างๆกับประชาสัมพันธ์มาแผนกครัวก็จะมีญาติโยม ล้างถ้วยล้างจานล้างถ้วยล้างจานทำความสะอาด ก็ทุกที่ช่วงนี้ก็มีการสวมแมส ปิดปากปิดจมูกนะป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า
ต่อไปนี้หลวงพี่
นี่ก็โยมที่มาร่วมทำร่วมบุญเนาะ <laughs> เออเนี่ย ก็กำลังรับประทานอาหารกัน อืม
รวมนี่แบบอะไรอัดเมืองนะเนาะ
ก็ตอนนี้ก็แขก ลูกหลานญาติโยม ที่มาช่วยงานมาทำบุญก็ก่อนที่จะมีพิธีฟังสวดประจำก็
อย่า
ทานข้าวรับประทานอาหารกันก่อนนะท่าน
ได้ยินเสียง
อันนั้นก็เป็นเมรุ ที่ทำฌาปนกิจพัฒนา ที่ตั้งศพบำเพ็ญกุศลของหลวงพ่อเทพ
หลวงพ่อ
พานังกรวดีเจ้าวาดวัดคลองสุดนะตำบล
สมาธิ หลวงพ่อแหล่ให้โยมฟัง
หัวเสืออำเภอขันจังหวัดศรีสะเกษ
โยมไปเคยฟังหลวงพ่อแหล่เมื่อวานก็แหล่กลางทุ่งมหาสารคามก็มีเลย
ก็ญาติโยมมาร่วมทำบุญก็กำลังรอ
สาธุอธิษฐาน หนึ่งร้อยบาทประกาศอนุโมทนา
รับประทานอาหารนะก็
สา ธุ
เรื่อยๆกันก็คุยกัน
คนละร้อยละร้อยมากหรือน้อยกว่าก็ไม่เป็นไร นะเป็นพระเทศด้วยดังนั้นเจริญพรญาติโยมส่งเสบียงบุญได้เลยท่านจะไปไหน
ญาติโยมก็มาร่วมมาร่วมทำ เมื่อคืนนี้ก็
ท่านมหาต่อ
มากัน
ท่านจะไปไหนตอนนี้ญาติโยมเจริญพรนะโยมที่ยังเดินทางมาถึง
เยอะแยะ กำลังเดินทางมา
ยังไม่ได้บูชา
กำลังเดินทางมากันเยอะแยะ ร่วมทำบุญมาให้กำลังใจเจ้าภาพมาซึมซับในธรรม มาขอกรรมทำความดี
เจริญพรนะญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายอย่าโอเอรังเลใจขณะนี้เวลาก็ใกล้ที่จะถึงพิธีการด้านบนแล้วนะโยมก็มารู้เวลาก็คือมาประมาณทุ่มครึ่งทุ่มเศษเดี๋ยวเราก็จะได้ประกอบพิธีดังนั้นเจริญ